สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องฟ้าค่ะ วันนี้น้องฟ้าก็มากับสูตรหวยลาวพัฒนานะคะ น้องฟ้าเริ่มตั้งแต่วันที่ 10 เดือน 10 ค่ะ จนถึงวันที่ 3 นะคะ เดือน 11 ค่ะ ก็เป็นสูตรหาตัวเด่นและตัวเจาะนะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจเข้ากลุ่มกับน้องฟ้านะคะ สามารถทักเข้ามาขอเข้ากลุ่มน้องฟ้าได้เลยค่ะ กลุ่มของน้องฟ้าก็จะมีหวยทุกหวยนะคะ หวยทั่วไป หวยยี่กี อยากเข้าหวยไหนก็สามารถทักหาน้องฟ้าได้เลยนะคะ มาดูสูตรกันเลยค่ะ สูตรหาตัวเด่นนะคะ ให้ดูหลักหมื่นและหลักพันนะคะ บวกกันก่อนค่ะ บวกกันแล้วนะคะ ให้นำมาลบหลักร้อยนะคะ ก็คือ1บวก7เป็น8ค่ะ และเอามาลบหลักร้อยคือเลข3ค่ะ ลบกันแล้วเหลือ5ก็จะเด่น5ค่ะ อีกหนึ่งตัวคือ4เพราะว่าตัวนี้ลดลงมา1แต้มค่ะ ก็เด่น5 4 3บวก9เป็น2นะคะ2ลบ4เหลือ2ค่ะ ก็เด่น2 1 2บวก9เป็น11ใช้1 1ลบ1เหลือ0ค่ะ0 9 2บวก3เป็น5 5ลบ5ก็เหลือ0ค่ะ0 9 6บวก7เป็น3 3ลบ4เหลือ1ค่ะ1 0 8บวก4เป็น2นะคะ2ลบ9เหลือ7ค่ะ7 6 8บวก1เป็น9 9ลบ6เหลือ3ค่ะ3 2 2บวก2เป็น4ค่ะ4ลบ4เหลือ0 0 9 0บวก2เป็น2ค่ะ2ลบ5เหลือ3 3 2ค่ะ4บวก3เป็น7นะคะ7ลบ7ก็เหลือ0ค่ะ0 9นี่ค่ะตัวเด่นนะคะ เมื่อได้ครบแล้วดูสูตรเจาะค่ะ รอเรือคือร้อยนะคะ หลักร้อยบวกหลักหน่วยนะคะ เอาหลักร้อยบวกหลักหน่วยนะคะ แล้วก็บวก1ค่ะ จะได้3บวก8ค่ะ เป็น11ใช้1ก็บวก1นะคะ ตรงนี้เป็น2ค่ะ นับเพิ่มขึ้นไปเป็น2 3 4 5 6แบบนี้นะคะ ก็นำตัวเด่นเจาะตามนี้ค่ะ5 2 5 3 5 4 5 5 5 6ค่ะ ก็ตัวซ้ำตัวเบิ้ลตัดทิ้งได้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบนะคะ เพราะว่ากด2ตัวล่าง2ตัวบนแล้วก็กดกลับนะคะ มันจะมีเลขซ้ำก็ตัดออกได้เลยค่ะ รอบนี้วันที่13ออก5 6ค่ะ มี5มี6นะคะ แล้วก็94ค่ะ มี4แต่ว่าเจาะไม่โดน9นะคะ จะเข้า5 6แล้วก็เลข4ค่ะ เป็นตัวเด่นเข้า เป็นบนล่างนะคะ 4 บวก 6 เป็น 0 ค่ะ บวก 1 ได้ 1 รอบนี้ก็ออก 52 ค่ะ มี 2 เจาะกับ 5 แล้วก็ 91 1 ยังไม่เจาะโดน 9 นะคะ ก็เป็น 52 แล้วก็เลข 1 ค่ะ เลขเด่นเข้าบนล่าง 1 บวก 2 เป็น 3 นะคะ บวก 1 เป็น 4 ค่ะ รอบนี้ออก 09 ค่ะ มี 0 มี 9 เป็นตัวเด่นเจาะกันเองนะคะ 09 เลขบน 5 บวก 9 เป็น 4 บวก 1 เป็น 5 ค่ะ ออก 80 ค่ะ 0 เจาะ 8 นะคะ เลขบนค่ะ 4 บวก 0 เป็น 4 บวก 1 เป็น 5 ค่ะ รอบนี้ก็ออก 18 นะคะ มี 1 เจาะ 8 ค่ะ เลขบนนะคะ 9 บวก 8 เป็น 7 บวก 1 เป็น 8 นะคะ รอบนี้นะคะก็เป็นเบิ้ล 77 ส่วนเจาะยังไม่มี 7 นะคะ แล้วก็เป็น 16 6 เราเจาะกับ 1 นะคะ เป็น 16 แล้วก็เลข 7 ค่ะ เข้าเป็นบนล่าง 6 บวก 7 เป็น 3 บวก 1 เป็น 4 ค่ะ ออก 2412 เป็น 2 เนี่ยบนล่าง ส่วน 2 เจาะกับ 4 นะคะ เข้า 24 แล้วก็เลขเด่น 2 ค่ะ บนล่าง 4 บวก 2 เป็น 6 บวก 1 เป็น 7 ค่ะ ก็รอบนี้เป็นเบิ้ล 00 ค่ะ 0 เจาะ 0 นะคะ เลขบนค่ะ 5 บวก 0 เป็น 5 บวก 1 เป็น 6 ค่ะ รอบนี้ก็ออก 37 3 เจาะกับ 7 แล้วก็ 25 เข้าเลข 2 แต่ว่าเจาะไม่โดน 5 นะคะ 37 แล้วก็เด่นเลข 2 เข้าค่ะ บนล่าง มาดูงวดนี้ค่ะ 7 บวก 5 เป็น 12 ใช้ 2 บวก 1 เป็น 3 3 4 5 6 7 ก็เด่น 09 นะคะ วันที่ 3 เจาะก็จะมี 03 04 05 06 07 ค่ะ 93 94 95 96 97 นะคะ ก็เป็นสูตรที่เข้าดีนะคะ พี่ๆก็พิจารณาดูต่อได้เลยค่ะ พี่ๆอยากได้สูตรไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกน้องฟ้าได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของน้องฟ้านะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ